โอ้ไฮและใช่สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผม DoYumMySTar นะครับและตอนนี้ก็อยู่เกมที่ชื่อว่า BlueArchive นะครับผมก็ <laughs> สวัสดีก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยนะครับผมก็ขอโทษทีที่ห่างหายไปนานนะครับผมก็เนื่องจากช่วงนี้อินเทอร์เน็ตผมค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือด้วยความที่โปรแพ็คผมมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องไปลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วผมก็ ต้องลงไปในตัวเมืองนะครับผมซึ่งตัวเมืองมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็ นั่นแหละครับผมก็ <laughs> เพิ่งมาลงคลิปนะครับผมก็ยังไงก็ขออภัยจริงๆนะครับผมที่หายไปนานนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา ดูBlueArchiveนะครับผมสำหรับทางด้านของ patch ใหม่นะครับผมก็ patch ใหม่นี้ก็ เขาเรียกว่า patch ที่แล้วก็ยังไม่ได้เล่นเลยไอ้บอสเรนเจอร์เนาะ ข้ามมา patch หนึ่ง patch เลยนะครับผมก็ อันนี้เป็น patch ที่เพิ่งอัปเดตมาเลยเนาะทางด้านของน้องตัวใหม่นะครับผม นี่ครับนี่เป็นไง โอ้ก็น่ารักเลยผมเปิดไป10 roll ไม่ออกเลย <laughs> ซึ่งผมไม่รู้ว่า skill น้องทำอะไรได้แต่คิดว่าน่าจะเป็น support นะครับผมไหนขอดูหน่อยสิ เป็น special นะครับผมโอ๊ยทำไมเสียงรถดังจังเลย เอ๊ตายเถอะนะครับผมก็เป็น special นะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะ ดูดิเห็นไหมรูป art ค่อนข้างที่จะกามใช้ได้เลยนะ <laughs> ก็อยากได้เลยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าตัวละครจะทำอะไรได้บ้างแต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นตัวละคร buff damage หรือเปล่านะครับผมหรือว่าเอาไว้เด้งเกรดตัวละครก็ไม่รู้นะนั่นแหละครับก็ <laughs> อยากได้ตัวใหม่มากงั้นวันนี้ผมจะมาเก็บเพชรอีกสัก10 roll แล้วกันไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า นะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดี นะเพราะว่าไอ้ด่านเนี้ยผมยังเล่นไม่ผ่านเลยในด่านเนี้ยผมเล่นไม่ผ่านเว้ยมันไม่ทันเวลา <laughs> ไม่รู้จะเล่นยังไงให้มันผ่านนะครับผม มันค่อนข้างที่จะยากอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยแล้วกันว่าผมไม่ผ่านยังไงนะครับผมเนี่ยมันบังคับตัวนะครับผม ฮิว ฮิวไม่ทันสุดยอด <laughs> สุดยอดเลยเบเบ แย่ละแย่ละ ชิโรโกะไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดทำลายชิโรโกะนบัดนาว
私の番ですね。
ยิงมันนาโนมิยิงมันอ้าวชิโรโกะเราแตกแล้วอ้าวแย่ละ ไม่ผ่านแน่เลยผมว่า ไม่มีชิโรโกะอ่ะชิโรโกะผมแตกเว้ย เรียบร้อย
ナミ
นาโนมิอิคิมาสึ ยิงมันยิงมันเลยชิโรโกะยิงมัน
ユニット起動。
ทันนะทันเซริก้า
怒ってるってば。
เอ้ยจัดการ หัวร้อนแล้วยิงมันปรูปรูปรูชิโรโกะ
作動開始。
ชิโรโกะยิงมัน เยี่ยมผ่าน <laughs> บอสนี่ใช่ไหม
バニタスバニタート
วันนี้ทัศวะ
エトームニアバニタ
ฟิว
バニタスバニタート
หนึ่งนัดหนึ่งศพเลย
エトームニアバニタ。
ฟิว
まだ終わらないわよ。
<laughs> โคตรแรง เซริกะลงไปนอน ผมบอกเลยว่าเล่นมานี่โหเริ่มจำชื่อตัวละครได้หลายตัวแล้วนะฮะ
任務の遂行完了。簡単な仕事だったけど、
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเพชรครับ
まあお疲れ様。
ว่าผมหา quest ที่มันได้เพชรง่ายๆดีกว่า นี่ไง160 เม็ดมาทำอะไรอะว่าแต่ทำอะไรอ๋อนี่เหรอทำเนี่ยใช่ไหม ก็คือ quest รายวันนั่นแหละเอ้ย quest รายสัปดาห์มันคือ quest รายสัปดาห์ฮะ งั้นเราก็6 quest ใช่ไหม2ละ1 2 3 4 5 6เนี่ย6พอดีเลย งั้นเล่นเลยแล้วกัน quest ระดับ hard 15 ครั้งโอเคกวาดล้างเลยแล้วกันนะครับผม แบบไม่รีโลเราจะกวาดหาตัวละครที่เราอยากได้ซึ่งตัวละครที่ผมยังไม่มีก็คือชิโรโกะนั่นเองกวาดไปเลยวู้ฮู้ กวาดไปเลย quest ระดับสัปดาห์ มันได้ตั้ง120 เมตรเลยฮะ เราจะหาตัวละครที่เรายังไม่มีนี่ตัวนี้ยังไม่มีฮะกดเลย ฟิว โอเค เพชรไอพลังงานเรามีเยอะกดไปเลยกดไปเลย น้องจุนโกะก็ดีนะน้องจุนโกะอ่ะผมปั้นเซิร์ฟไทยเอาไว้ฮะน้องค่อนข้างที่จะ ulti base แรงมากๆนะครับผม base ulti นี่แรงจริงคือแบบ ยิงทีบอสนี่หงายอ่ะมีหงายอ่ะบอกเลย ulti แรงมากฮะจุนโกะ ถ้าอัพเวลสูงๆนี่บอกเลยว่าเละ ผมบอกเลยบอสเละแน่นอนอะ มา เอาได้แล้วอ๋ออันนี้ quest รายวันอันทำ quest รายวันโอเคอ้าวได้พอดีเนี่ยโอเค งั้นก็ไปกาชากันดีกว่า มาเจอกันหน่อยโอเลโดเทิร์น ดา <laughs> ไปเลย ฟิว เฮ้ยโอ้โหชมพูครับลุ้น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 ให้ลายเซ็นเลยลายเซ็นของเกมที่เขาเซ็นมาให้ นี่ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไม่ได้ม่วงมานาน
ミレニアム学園。
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นลุ้นลุ้น
説明や解説が必要。
ลุ้นลุ้นลุ้น
本の中の物語の
ลุ้นลุ้นลุ้น ถ้านอกเลขขอฮิบิกิอ่ะเอาง่ายๆผมยังไม่มีฮิบิกิเลย
給食部の風花です。
เฮ้ยชึบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก็ได้อยู่ได
伊豆の参上です。先生
้ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้ ได้อยู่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 
のゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ใช้ได้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเข้ามาเซิร์ฟไทยก็ควรจะกดนะครับผม
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
บอสกระสุนฟ้านี่บอกเลยว่าเทพเจ้ามาก นะครับผมอุ้ยเยี่ยมไปเลย อุ้ยได้ตัวใช้งานมาฮะโอ้เยี่ยมไปเลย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  นั่นแหละนะครับผมได้ตัวละครใช้งานมา โอเค โอเคฮะถือว่าโอเค ผ่าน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 เอาเฮ้ยผิดตัว นี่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 ถือว่าผ่านฮะได้ตัวนี้มา เพราะตัวละครนี้เป็นตัวละครใช้งานนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค ถือว่าไม่เกลือนะโอเค ถือว่าการฟาร์มครั้งนี้เรา ประสบความสำเร็จอยู่ ถึงจะไม่ได้ใน rate ก็เถอะนะ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปBlueArchive BlueArchive patch ใหม่นะครับผมก็เอาเป็นว่าผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก็จะมาลงคลิปอีกนะครับผมชดเชยวันที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้กับเกม BlueArchive นะครับผมได้ที่ช่อง DoYumMySTar เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย วู้
見て見て先生、すごい。こんなにたくさん。